ครับ สวัสดีครับ พบกันครับกับ ssc-services ดอท ดี ไอ วาย ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้เราจะมาต่อกันเลยเกี่ยวกับเรื่อง ทามเมอร์ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราได้คุยนะครับ แล้วก็ได้รู้จักกับอุปกรณ์วงจรการทำงานของ ทามเมอร์ หนึ่งสาม ไปแล้วนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง ทามเมอร์ แบบ หนึ่งสี่ เนี่ย เรามาดูรายละเอียดของ ทามเมอร์ กันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์ในการ เอ่อ เข้าใจได้มากขึ้นนะฮะ แบบนี้ครับ ถ้าเราพูดถึง ทามเมอร์ เนี่ย ไม่ว่าจะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ นะฮะ หนึ่งสาม เนี่ยมีใช้มากกว่า เพราะว่าใช้ในเกือบทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฮิตาชิ พานา นะครับ หรือโตชิบะ ยี่ห้อพวกนี้เนี่ยใช้ หนึ่งสาม แทบจะทั้งนั้นเลยครับ ส่วนใหญ่นะฮะ แต่สำหรับ หนึ่งสี่ เนี่ย บ้านเราที่เห็นเนี่ยก็คือยี่ห้อชาร์ปนะครับ หรืออาจจะมียี่ห้ออื่นอีกเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับนะไม่มีข้อมูลตรงนี้ต้องขออภัยไว้ด้วย คราวนี้เรามาสรุปคร่าวๆกันก่อนว่า ไม่ว่า ทามเมอร์ เนี่ยจะเป็นแบบ หนึ่งสาม หรือ หนึ่งสี่ องค์ประกอบภายในของเจ้า ทามเมอร์ เนี่ยแทบจะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกันตรงไหน แตกต่างกันตรงที่เราบอกนั่นแหละครับว่า หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ นั่นคือเป็นขาขดลวดที่รับไฟ สองร้อยยี่สิบ ลายนิวตันนะครับ โดยผมจะให้ข้อมูลแบบนี้ผิดถูกยังไงพิจารณาเอานะฮะนะครับ ขารับไฟของ ทามเมอร์ เนี่ยถ้าเป็นเส้นนิวตันเนี่ยจะเป็นขาหนึ่งเหมือนเดิมนะครับนะส่วนสำหรับขารับลายของ ทามเมอร์ ก็จะเป็นขาสามหรือขาสี่ ซึ่งเราเรียกว่า หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ นั่นเองนะครับ ต่อไป เอ่อ ลักษณะของมันเนี่ยไม่ว่าจะ ทามเมอร์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ เนี่ยขาสามกับสี่ ในสภาวะปกติเนี่ยจะต่อถึงกันอยู่ตลอดเวลานะครับนะฮะถ้าเราลองใช้มิเตอร์เข็ม อาร์ คูณหนึ่ง หรือมิเตอร์แบบตัวเลขตั้งแบบเสียง ถ้าคุณวัดขาสามกับขาสี่นะครับ ถ้าคุณซื้อมาเนี่ยคุณวัดขาตรงนี้สองขาเนี่ยมันจะขึ้นศูนย์นะครับ หรือต่อถึงกันนั่นเองนะครับนะฮะ จากนั้น ส่วนที่เหมือนกันก็คือ ขา contact ซึ่งสลับไปหาคอม สลับไปตัดละลายหรือหาฮีเตอร์เนี่ย ก็ยังเป็นขาสามเหมือนเดิมนะครับนะฮะ และง่ายๆ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเจ้า ทามเมอร์ที่เราได้มาเนี่ย หรือที่เรากำลังแก้ไขหรือซ่อมอยู่เนี่ย เป็นแบบ หนึ่งสาม หรือ หนึ่งสี่ คุณจะพิสูจน์ได้ก็ต่อเมื่อคุณหมุนหน้า contact หรือหน้าสัมผัสเนี่ย แกนปรับของมันนะครับ ไปตำแหน่งตัดล้าง เท่านั้น นะฮะ แล้วคุณก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ R คูณหนึ่ง นะครับ หรือสักคูณ หนึ่ง เค ก็ได้ นะ แล้วคุณก็วัดดู คุณจะเห็นว่า ถ้าคุณวัดขาหนึ่ง กับขาสาม หรือขาหนึ่งกับขาสี่ มันจะขึ้นค่าโอห์มค่าหนึ่ง ซึ่งเท่าไหร่นั้น เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันทีหลังนะฮะ อันนี้บอกให้ทราบไว้เพื่อเป็นข้อมูล นะฮะ แล้วก็ที่เหมือนกันอีกก็คือ ทามเมอร์เนี่ยมันก็จะทำงานอยู่ในช่วงระหว่าง แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ตัดล้างครึ่งชั่วโมงหรือ ห้าสิบ นาที หรืออาจจะชั่วโมงนิดๆนะครับ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับ ขนาดตู้ นะฮะ ของยี่ห้อนั้นๆนะครับ ส่วนใหญ่ จะเป็นเท่านั้น ส่วนวงจรความแตกต่างเนี่ย บอกได้คร่าวๆตอนนี้ก็คือ เจ้า ทามเมอร์ หนึ่งสาม เนี่ย มอเตอร์คอมเพรสเซอร์กับมอเตอร์ทามเมอร์ คือคอมเพรสเซอร์กับทามเมอร์เนี่ยทำงานพร้อมกันนะครับ แต่ถ้าเป็น หนึ่งสี่ เนี่ย คอมจะทำงานก่อน แล้วทามเมอร์จะทำงานตามมา จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูการจัดวงจรนะครับ แล้วมาดูว่าการจัดวงจรเนี่ย ของตัดละลาย ทามเมอร์ หนึ่งสาม กับตัดละลายทามเมอร์ หนึ่งสี่ แตกต่างกันตรงไหนอย่างไร เรามาดูกันครับ คราวนี้เราก็มาว่าถึงความแตกต่างนะครับ การจัดวงจรตัดละลายของทามเมอร์ หนึ่งสาม กับ หนึ่งสี่ ว่าแตกต่างกันตรงไหนนะครับ แตกต่างกันตรงนี้นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะฮะ ถ้าเป็น หนึ่งสาม เจ้าไบเมนทอน หรือในวงจรที่จะเขียนไว้ว่า Defrost Thermo เนี่ย จะต่ออยู่กับขานาฬิกาที่ขาสองนะครับ แล้วก็เจ้า เทอร์โมฟิวส์ จะต่ออยู่กับ ไฟเส้น neutral นะฮะ แต่พอมาเป็นการจัดวงจร ทามเมอร์ หนึ่งสี่ มันก็จะสลับกัน นั่นก็คือ เทอร์โมฟิวส์จะขึ้นไปอยู่ที่ขาสอง แล้วก็เจ้าไบเมนทอนเนี่ยก็จะลงมารับไฟเส้น neutral นะครับ สลับกันตรงนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้า ทามเมอร์ หนึ่งสี่ เนี่ยจัดวงจรแบบนี้การทำงานจะเป็นอย่างไรนะครับ โดยผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ช่วง เริ่มจากช่วงแรกนั่นก็คือช่วง Re-Start นะครับ ในช่วงแรกเมื่อเราเสียบปลั๊ก ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เส้นลาย ผ่านเทอร์โมสตัทนะครับ ผ่านตัวทามเมอร์จาก สาม ไป สี่ จากนั้นผ่าน overload และเข้าสู่หัวหลัก C ของคอมเพรสเซอร์ ไปครบวงจรนะครับที่ neutral นะฮะ แต่หรือจะกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเส้น neutral ไปที่หัวหลัก R ของคอมเพรสเซอร์ ทำให้คอมเพรสเซอร์ทำงาน และก็สร้างความเย็นให้กับระบบนะครับ นี่คือช่วง Re-Start นะครับในการเริ่มต้น เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปตรงนี้เพื่อให้ง่ายขึ้น นั่นก็คือ คอมเพรสเซอร์ทำงาน ทามเมอร์ยังไม่ทำงานหรือยังไม่หมุนนะครับ เทอร์โมดีฟรอสหรือไบเมนทอนก็ยังไม่ทำงานนะฮะ สรุปตรงนี้ ง่ายๆ เราจะดูหลัก สองสาม ตัวนี้ นั่นก็คือ ทามเมอร์ คอมเพรสเซอร์ และไบเมนทอนนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงทำความเย็น นะฮะ ช่วงทำความเย็น ก็คือเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานไปได้สักระยะหนึ่งนะครับนะฮะ คอมเพรสเซอร์ทำงานแน่นอนความเย็นย่อมเกิดขึ้นในระบบนะฮะ เมื่อเกิดขึ้นกับความเย็นที่แผง evaporator หรือแผงคอยเย็นหรือรังผึ้งนะครับ เจ้าไบเมนทอนเนี่ย มันก็จะผูกติดอยู่กับอ่า อิกคิวมูเลเตอร์ ไอตัวป่องๆนะฮะ แล้วคุณสมบัติของ เจ้าอ่าไบเมนทอนเนี่ยก็คือเมื่อตัวมันได้รับความเย็น สี่ องศาลงไปนะครับ ตั้งแต่สี่ตั้งแต่ สี่ องศาลงไปเนี่ย ตัวมันจะต่อตัวเองนะครับ หรือเป็นสวิตช์ ที่ผมเคยบอกไปว่าไบเมนทอนเป็นสวิตช์ความเย็น เมื่อได้รับความเย็นที่กำหนดตัวมันจะต่อนะครับ เมื่อมันต่อได้เนี่ย ไฟเส้น neutral ก็จะขึ้นไปที่ขดลวดของทามเมอร์ นะครับ ไฟเส้น neutral นะครับ ขึ้นไปขดลวดของเจ้าทามเมอร์ นะครับ ของมอเตอร์ทามเมอร์นะฮะ ตรงนี้ผมพูดให้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไฟ neutral สามารถผ่านตัว defrost หรือไบเมนทอนขึ้นไปที่ขดลวดมอเตอร์ของทามเมอร์ ทำให้ตอนนี้ทามเมอร์ทำงานหรือหมุนนะครับ แล้วก็จะ สร้างความเย็นไปตลอดการทำงานในช่วงของทำความเย็นนี้ นะฮะ เพราะฉะนั้น สรุปตรงนี้ก็คือคอมเพรสเซอร์ ทำงาน ทามเมอร์ทำงานหรือหมุน defrost ทามเมอร์ ต่อวงจรนะครับ นะในช่วงของทำความเย็นเนี่ยทั้งสามตัวจะทำงานนะครับ จากนั้นเมื่อระบบทำความเย็นทำงานไปได้สัก แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ขนาดตู้ วงจรก็จะเข้าสู่ช่วงตัดละลายนะครับ โดย ทามเมอร์ที่หมุนอยู่ที่ทำงานอยู่นะครับ จะหมุนตำแหน่ง contact จากต่อไปคอมเนี่ยตกไปตำแหน่งตัดล้าง นั่นก็คือ contact จาก สาม ไป สี่ เปลี่ยนมาเป็น สาม ไป สอง นะครับ พอเปลี่ยนตำแหน่งแล้วเนี่ย ไฟเส้นลายก็จะผ่านเทอร์โมฟิวส์เข้าสู่ ขดลวดฮีเตอร์ทำความร้อน แล้วก็ครบวงจรที่ไบเมนทอนนะครับ หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือเส้น neutral ผ่านขึ้นมาเข้าไบเมนทอน แล้วก็มาครบวงจรทำให้ฮีเตอร์ทำงานนะครับ ตรงนี้พอเข้าใจนะครับ นี่คือช่วงตัดละลายนะฮะ แล้วในช่วงตัดละลายเนี่ย อะไรที่ทำงานนะครับ คอมเพรสเซอร์หยุดการทำงาน ทามเมอร์หยุดการหมุนหรือหยุดการทำงาน มีแต่เพียงไบเมนทอนตัวเดียวที่ยังต่อนะครับ เพื่อให้ฮีเตอร์เนี่ย ทำการละลายน้ำแข็ง จนเกือบจะหมดนะครับ หรือหมดภายในช่องของ evaporator จากนั้นก็จะสู่เข้าช่วง ก็จะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับ ซึ่งเราจะเรียกช่วงสุดท้ายนี้ว่า ช่วงของการหน่วงเวลานะครับ อีกนิดนึงนะครับสำหรับการตัดละลายเนี่ยจะนาน หรือไม่นานนานมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ทามเมอร์นะครับ เพราะว่า ทามเมอร์ตอนนี้หยุดหมุน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนจากช่วงตัดละลายไปสู่อีกช่วงหนึ่งที่เราเรียกว่าช่วงหน่วงเวลาเนี่ยนั่นก็คือเจ้าไบเมนทอนนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าสู่ในช่วงหน่วงเวลา ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายนะครับ ครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นช่วงหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลานี่หมายถึงว่า ให้น้ำที่ตัดละลายเนี่ยจากในช่องฟรีซไหลลงสู่ถาดรองรับน้ำด้านล่างนะครับ จนหมดหรือเกือบหมด มันทำงานยังไงมาดูกันนะฮะ การทำงานก็เริ่มจาก การตัดละลายนะครับ ละลายน้ำแข็งบน evaporator นะครับ อุณหภูมิที่เคยเย็นอยู่ในช่องฟรีซตอนนี้อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้น จนกระทั่งเลย สี่ องศานะครับ เมื่อถึงตอนนั้นไบเมนทอนจับได้ว่าอุณหภูมิ นะครับ สี่ องศาเนี่ยเลยขึ้นไป ตัวมันก็จะตัดวงจรออกนะครับ คราวนี้ท่านก็จะสงสัยว่าแล้ว ทามเมอร์เนี่ยมันจะทำงานได้ยังไงนะครับ มาดูกันนะฮะ เมื่อ ไบเมนทอนตัดวงจรออกนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ ที่มาเลี้ยงฮีเตอร์เนี่ย ก็จะ ไม่ไปเลี้ยงฮีเตอร์แล้วนะครับไฟ สองร้อยยี่สิบ เส้นลายเนี่ยก็จะผ่านตัวฮีเตอร์ไปไปเข้าสู่ขาหนึ่งของขดลวดมอเตอร์ทามเมอร์นะครับนั่นคือจุดแรก จากนั้นเนี่ยจุดที่สองก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เส้น neutral จะผ่านขดลวดคอมเพรสเซอร์ ผ่าน overload ขึ้นไปที่ขาสี่ของขดลวดมอเตอร์ทามเมอร์นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ มอเตอร์ทามเมอร์เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยกินกระแสน้อยมากนะตอนนี้ทามเมอร์ก็จะเริ่มทำงานนะครับแต่จะหน่วงเวลาไว้อยู่หน่อยหนึ่งซึ่งเราบอกไปเมื่อกี้ว่าเป็นช่วงหน่วงเวลา จนกระทั่ง มันหมุนไปเรื่อยๆแล้วก็จะสลับ contact จากตัดล้างมาเป็นให้คอมทำงานต่อไปนะครับก็คือตัดจาก สามสอง มาเป็น สามสี่ ตรงนี้ พอได้นะครับนะฮะ เพราะฉะนั้นท่านที่สงสัยว่ามอเตอร์ทำงานเอ่อมอเตอร์ของ ทามเมอร์ทำงานได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็ครบ นะครับทั้งสี่ช่วง จากพอช่วงหน่วงเวลาก็จะกลับไปเป็นช่วง Re-Start และทำความเย็นตัดละลายแล้วหน่วงเวลาวนอยู่อย่างนี้ตลอดไปกับการทำงานของ ทามเมอร์แบบ หนึ่งสี่ นะฮะ สำหรับ การอธิบายที่อธิบายไปเนี่ย บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจก็ขอให้ลองค่อยๆดูซ้ำนะครับไปสัก สองสาม รอบก็อาจจะพอเข้าใจได้นะครับเพราะว่า ผมกว่าจะทำตรงนี้ขึ้นมาได้ก็ ก็ทำซ้ำหลายๆรอบเช่นเดียวกันนะฮะ ไม่เข้าใจยังไงก็ทิ้งคำถามไว้ที่ใต้วิดีโอนะครับยินดีที่จะคุยแล้วก็ทำความเข้าใจให้เข้าใจในวงจรตัดละลายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนฮะ พยายามค่อยๆศึกษา เมื่อเรารู้พื้นฐานตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขตู้เย็นที่เราอาจจะทำการซ่อม ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็มาถึงท้ายสุด เช่นเคยครับนะฮะ ขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน ทุกๆท่าน ทุกๆคน ตลอดไปนะครับระวังรักษาสุขภาพกันด้วยเพราะว่าโควิดยังอยู่ยังไม่ไปไหนและยังมีเพิ่มเติมมาอีกหลากหลายสายพันธุ์นะครับรักษาสุขภาพกันนะครับ สุดท้าย ขอบพระคุณ ที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้กราบขอบพระคุณอีกครั้งสวัสดีแล้วก็ขออภัยด้วยครับที่ลงคลิปช้าไปบ้างนะครับ ขอบพระคุณครับสวัสดี